เอาคำใหญ่ๆจกใส่ปาก ใส่ปากแล้วเนี่ยหมูใส่นี่ เอาข้าวใส่บัดนี้ ข้าวใส่ปาก ข้าวใส่ก่อน ข้าวใส่ก่อน เออใส่ปาก อืมนั่น นั่น หมูใส่บัดนี้ อืมยำยำ อืมยำยำ อย่ามาค่ายใส่นี่ไหมล่ะ อ่ะจกกินจกกินนี่จกกินนี่ จกกินโลดจกกินเอาเองยายคนป้อน ใส่ปาก หมูใส่นี่หมูใส่ หมูหมูเอาหมูใส่ อืมหมูใส่ เอาข้าวเหนียวใส่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวใส่ ข้าวเหนียวใส่ปากนี่ ใส่ปาก อืมน้ำน้ำนะเร็ว เร็ว โอ้ยมันสิจกเอาใหญ่แท้มันสิดมปากอยู่บ่ ใส่ปากเอาใส่ปาก ว่าตัวกู ไม่ต้องใส่ปากเลยนั่นแหละ เดี๋ยวสิส่งไปพ่อกับแม่มึงเบิ่ง คือว่าแตลูกบ่กินข้าวแท้ อืมหนามเนี่ย อ่ะ หมูใส่ด้วย เอาข้าวเหนียวใส่ ข้าวเหนียวใส่ ของกินเนี่ยมันกินเรียนเนี่ยมันกินก้อนนะมันมาจะกินเขา เอาใส่ปากนี่เอาใส่ปาก ใส่ปากเร็ว ข้ามเข่าใส่ปากเออ เอาใส่ปากนี่ นี่ นั่น จกเอาจกเอาใส่ปากนี่ อืมใส่ปากเร็ว คำใหญ่ๆเลย เออกินอวดเอา ลุกขึ้น <laughs> กินมันอิ่มก่อนแล้วค่อยเล่นเอา เอาลูกบอกดีไหมพอมึงเห็นหน้าอยู่บ่ฮะ หืม อย่าเอากิน เอานะ เอาหมูใส่ก่อนลูกอ่ะหมูใส่ก่อน เล่นแล้วเรียบบัดนี่นั่น ข้าวใส่ทีนี้เอาข้าวใส่ ข้าวกับเออคำใหญ่ๆสิลูก เอาคำใหญ่ๆ แซ่บบ่ อืม มันเข่ามาเหิงล่ะพี่มันออกสิอืม เอาอยู่ในนี้อย่าไปเก็บอยู่ในนั่นมาใส่กินในนี้ หมูใส่ก่อนอ่ะ ไปแล้วบัดนี้ไปใหญ่แล้วไปใหญ่แล้ว อืมอยากออก กินอิ่มยัง อิ่มยัง อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วยัง ฮะ ในกายทวารและวจีทวาร ก็เป็นมโนกรรมฝ่ายอกุศลทั้งนั้น
เหมือนกะเพรา
เหมือนอย่างว่า กายกรรมฝ่าย หมออิ่มยังอิ่มยัง อิ่มยังมาเล่นหัวยายนี่ ฮะ กินข้าวอิ่มยัง มากินข้าวให้อิ่มแล้ว ข้าวให้อิ่ม อืมอิ่มยัง อ่ากินคำใหญ่ๆ เออนั่นแหละอวดมันเลยมันบอกว่าหนูไม่กินข้าวเพราะยายมาทำไมกินคำใหญ่แท้เนี่ยฮะ นี่เอาหมูใส่ลูกหมูใส่ หมูใส่ หมูใส่ก่อน เอาข้าวเหนียวใส่คนนี้ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวเข้าไปเหนียวตามเข้าไปเออ เอาเอาทิมน้ำเอาพอมึงเฮ็ดหน้าอยู่บ่เอา ข้าวใส่ก่อนอย่าเพิ่งไปกินข้าวให้อิ่มก่อนแล้วก็ไปเล่น นั่งลงกินข้าวให้อิ่มก่อน กินข้าวก่อนนี่กินข้าวก่อน